เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่ในโลกของ Gmod เราจะมาแนะนำตัวละคร The Amazing Digital Circus ด
เอ๊ะ
ี
ตัวละครตัวใหม่ด้วยดูดิเห็นเปล่านี่นี่นี่
ว้าว ใช่ใช่ใช่ดี มีหลายตัวมาก ๆ เลยอ้าวนี่มันเคนนี่นา
โอ้ สวัสดี ยินดีต้อนรับสู่
เอ้า
The Amazing Digital Circus ในโลกของ
ว่าไง
Garry's Mod นะครับ
นี่มัน entertain นี่นาใช่ไหมแก
อะไรนะ
ใช่แล้ว
entertainer เหรอแกไม่เห็นแกมีกล้ามเลยเทรนเนอร์ภาษาอะไรไม่เห็นมีกล้ามเลย
คนละเทรนเนอร์กันแล้วเจ้าเคน
ฉันคือ entertain วันนี้เราจะมารีวิวตัวละครกันนะ skill ตัวละครแต่ละตัวจะมี skill อะไรกันบ้างอ่า
ไหนดูตัวนี้สิ
ไหนอะ
นี่ตัว pomni นี
ฮะชื่ออะไรนะ pomni เหรอฮะ
่ ใช่ pomni ตัว้เอกของเรื่องเลย
โอ
แล้วฉันรู้ด้วยนะ ว่าตัวนี้เนี่ย มันเผลอใส่แว่น วี อาร์ เข้ามาด้วย เออแล้วเป็นคน
ไม่ใช่แว่นออฟตุ๊ดเหรอฮะไม่เราต้องเซ็นเซอร์แว่นออฟตุ๊ดเนี่ยเข้าใจเปล่า
อ๋อ มันใส่แว่น งั้นเราก็ไม่ต้องพูดชื่อสิ เราก็บอกแว่น วีอาร์เฉยๆไง
ใช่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 เราบอกแว่นเฉยๆใช่ไม่จ้างก็ไม่พูดชื่อบอกไว้ก่อนเลย
นี่ งั้นเดี๋ยวเราพูดใหม่แล้วกัน นี่เผลอใส่แว่น วี อาร์ มา แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเจ้าตัว
ใช่
pomni เนี่ย เป็นตัวที่ขี้อายมากๆ แล้วก็ขี้ระแวงด้วยนะทุกคน
แล้วก็ขี้เกียจด้วยใช่
อ๋อ ขี้เกียจ <laughs> เออ อาจจะใช่นะ
ขี้แตก ขี้ลาด
เออ มาดูอีกตัวนึงดีกว่ากำลังโบกมืออยู่เลย
อะไร ไหน อานาเบลอะนะ
นี่ชื่อลากาธาอ๋อ
อานาเบลชัดๆอากาท่าอะเนี่ยอานาเบลจะช่องต่อตอปิโดชัดเลยเนี่ยดูเนี่ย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 
นี่เดี๋ยวจะบอกอะไรให้เจ้าลากาธากับตัว pomni เนี่ยเออเหมือนจะไม่ถูกกันนะเออแต่ตอน
ไม่ถูกกันแล้วให้มันยืนใกล้กันทำไมอะฮะ
แต่ว่ามีแบบเออมีเรื่องราวมาก่อนหน้านั้น ตอนแรกสนิทกันมาก แต่ตอนหลังเนี่ยเออแบบว่าเหมือนเขม่งกันอะเพราะอะไรรู้ปะ
ยืมตังค์แล้วไม่จ่ายคืนใช่ไหมฮะ
เพราะพอมอะเป็นหนี้ไงก็เลยไม่จ่าย
<laughs>
<laughs> นี่ไม่ใช่
โอ้เป็นหนี้ก็ไม่จ่ายอะไร
ไม่ใช่ในเนื้อเรื่องเนี่ยเจ้า pomni เนี่ยมันอะเลือกที่จะหนีทิ้งลากาต้าไว้ทำให้งอนกันใช่
โอ้ ทิ้งเพื่อนนี่หว่าฮะนี่แกแกเป็นคนทิ้งเพื่อนเนี่ยไม่ทิ้งเพื่อนเพื่อนก็เลยงอนบอกให้มันเลิก
นี่ทิ้งเพื่อน
นิสัยไม่ดีเลย
คบเลย
ไม่เพราะว่าเพราะ
โอ้
ใช่
ว่า pomni อ่ะเจอประตู exit ใช่ปะประตูหนีออกเลือกที่จะหนีออกแล้วทิ้งลากาธาไว้ปล่อยให้ตายเออ
โอ้แล้วกระทั่งก็เลยตายกลายเป็นผีกระดุม
<laughs> เออแล้วอีกตัวหนึ่งก็คือแจ็คดีเป็นไง
ฮะ ชื่อแจ๊ดแจ๊ดฟันเหลืองเนี่ยนะฮะแจ๊ดฟันเหลืองแจ๊ดฟันเหลือง
เออ แจ็คไม่ได้แปรงฟัน
นะไปคาร์บอยออกขากินมุ่งหน้าขึ้นดอย
<laughs> พอลาแจ็คกันแล้วนี่จะบอกอะไรให้แจ็คเนี่ยเป็นตัวละครที่สร้างขึ้นมาเพื่อเป็นตัวโปรดของหลายๆคนเลย
อ้าวแจ๊ดฟันเหลืองไว้ไว้ไว้
เอ อ
ฟันเหลืองเหลืองอ๋อยเลย
แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยมีคนบางคนเข้าใจผิดนะคิดว่าแจ็คเนี่ยกับ pomni เนี่ยเป็นแฟนกัน
ไม่แปลง
นี่เราเอามายืนข้างๆกันสิเอา pomni กับแจ็คอะมายืนข้างๆกันอ่า
มันจะเป็นแฟนกันได้ไงดูดิตัวหนึ่งตัวเตี้ยเตี้ยตัวหนึ่งตัวสูงสูงเห็นไหมเนี่ยจะเป็นแฟนกันยังไง
เนี่ย เขาคิดว่า เนี่ยคนดูบางคนเขาคิดว่าสองคนนี้เออเป็นแฟนกันแต่บางคนก็จิ้นกันนะว่าให้เป็นแฟนกันแต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะไม่ใช่แฟนกันนะสองคนเนี้ย
อะไรอ่ะพ่อลูกกันเหรอฮะ
เออ ไม่ใช่พอรู้ไม่น่าจะใช่แล้วล่ะน่าจะหลุดเข้ามาในเกมเหมือนกันอ่าแล้วตัวนี้ก็คือคิงเกอร์ผู้เล่นคนแรกที่หลุดเข้ามาในโลกของเกม
นั่นไงผู้เฒ่าเนี่ย ทิงเกอร์ ทำไมหน้ามันเหมือนหมากรุกเลยเนี่ยดูดิ
เออ นั่นน่ะสิก็มันหมากรุกนี่ดาใช่ไหม
มันชื่อคิงเกอร์ใช่ไหมฮะ
ใช่คิงเกอร์
ใช่แล้ว
คิงเกอร์ไว้คิงเกอร์แกเป็นราชาใช่ไหมฮะฮะแต่ฉันเป็นราชาโจรสลัด
อ๋อ โอ้คนละราชากันละมาอีกตัวหนึ่งดีกว่าเคนล่างแบบว่าร่างคำสาปนะครับโอ้โหเท่มากๆใช่
นี่เคนล่างคำสาปเหรอดูดีกว่าไอ้เคนล่างปกติอีกบอกไว้ก่อนเลยแกไปโดนสาปไปดู
โอ้ฉันไม่อยากโดนสาปนะฉันว่าร่างเนี้ยเท่กว่าเยอะเลยร่างคำสาปอ่ะโอ้โห
เคนบ้าอะไรถือชะแลงฮะเนี่ยเขาถือไม้เท้ากันแกบ้าปะเนี่ยฮะเคนในโลกอะไรโลกไมครับหรือในโลก Gmod หรอฮะฮะ
ฉันโลกแกลีมอสไง ก็เลยต้องถือแฉลงฮ่า
นี่ยังไม่หมดนะยังมีอีกตัวหนึ่ง pomni
อะไรอะ
โอ้โห pomni ร่างนี้
ออมนี่ร่างอะไรอะ
ร่างน่ากลัวมากดูเอา pomni อีกตัว
ร่างลิ้นห้อยเหรอ
ลองเอาร่างอีกตัวมาเทียบกันเนี่ย pomni กับ pomni เนี่ย
ไหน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 เดินมาเทียบดิโอ้โห
เนี่ย pomni
ร่างนี่เท่กว่าเยอะเลยอะ pomni ร่างเนี่ย
อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าโรงละครสัตว์พวกนี้จะป่วนแค่ไหนนะครับกับ The Amazing Digital Circus ไปสู้ปะทะกับตัวอื่นเออ
นี่ ไปเลยไปสู้ปะทะกับตัวอื่นไปเลยทุบกล้องเลยทุบเลยทุบทุบนี่ไง
ไปเลย อ๋อเดี๋ยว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 
เอาละรอบแรกเนี่ยเราจะให้เจ้าตัว pomni ตัวเอกหลักของเรื่องเนี่ยนะครับปะทะกับเจ้าตัวตลกจากเรื่อง Dark Deception นั่นเอง
ว้าวน่าดูสุดๆเลยอ๋อ
ว้าว ว้า วไอ้เจ้ามนุษย์เตี้ยส่วนแกก็ตัวเตี้ย
โอ้โหไม่ดูขนาดตัวเองเลย
ทำไมฉันตัวสูงบอกไว้ก่อนเลยอยากดูมีสูงเมื่อไหร่เดี๋ยวปรับให้ดูเลย
ทำไงอะ สูงได้แค่นี้แหละแกเนี่ยเออ
โอ้อย่ามา ฉันจะตัวใหญ่กว่าแกอีกนะฉันจะถล่มพวกแกบอกไว้ก่อน
เดี๋ยวเจ้าหมีปากแจ๋วนะครับมาดูกัน pomni จะสู้เจ้าตัวตลกนี้จาก Dark Deception ได้ไหมพร้อมแล้วลุยเลยเจ้า pomni
เอาแล้วลุยเลยไหนลุยเลยแก่โอ้โหทีเดียวตายจบเลยจบแล้วเป็นไงล่ะ
นี อ้าว ฉันว่านะ pomni ต้องไปเพิ่ม skill <laughs> นี่เจ้าเค่น
นี่แม ดีเล่นใจอีด้วยดีใจอี
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยก็
ใจอี ใจอี
ฉันฉันว่านะเจ้า pomni เนี่ยมันคงอาจจะแบบยังไม่ทันได้แบบเตรียมอะไรมามันเลยก็เลยแบบโดนตีทีเดียวตายอ่ะนะ
ใจอี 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 ใจ
เออ
เออ
อี
แล้วดูจ่าเอกข้างหลัง
นี่พี่หลอก ใจอี
เอาละครั้งนี้เราจะให้ pomni เนี่ยแก้ตัวอีกรอบนะโอ้โหไหนๆก็หลุดเข้ามาในโลก วี อาร์ แล้ว pomni แก้ตัวสักหน่อยแล้วกันเอาละ
ใช่แล้ว
pomni ลองได้เลยไปแล้วให้พอมนี่โชว์ skill หน่อย
ไปเลยไป อย่าวิ่งดิอย่าวิ่งหนีดิโถแน่จริงอ่ะ
วืบ วืบนี่ pomni โชว์ skill ตีตบไปหนึ่งทีตีว้าวระเบิด
ไหนไหนไหน ไหนโชว์อะไร โอ้โห ทำไรเนี่ย
ระเบิดโอ้โห
สองที สองทีเท่านั้นเซิร์ฟปิวเลย
เอาละตัวต่อไปก็คือลากาต้านั่นเองฮ่า
อ้าวลากาตา
ไหนไหนไหนราคาท่านี่ไงโอ้โหโบกมือนะครับอย่างกับแอนนาเบลนะ
ลากาทา อาดาเบลทัดทัดอาดาเบล
เออเหมือนแอนนาเบลเลยใครว่าเหมือนแอนนาเบลคอมเมนต์มาหน่อยสิ
หมีหมีด้วยหมีหมีว่าเหมือนเหมือนแม่อาดาเบลมากกว่าเนี่ยดูดิ
เหมือนเหมือนเหมือน <laughs> โบกมือตลอดแต่อีกตัวนึงก็คือเจ้าหวีนะครับโอ้โหเจ้าหวีแบบตัวตลกสุดโหดน่ากลัวมากๆเลยมาดวลกันมะนะ
เอาละถ้าพร้อมกันแล้วก็ดวลกันเลยดีกว่ามาเลย
มาดวลกันเลยดีกว่ามา
ไปเล
let's
มาเลยมาเลยมาดวลกันเลยนี่แหละแก
ย ราคาท่าบุกก่อนแล้วราคาท่าตบ
แกไอ้เจ้าหมีตัวปลอมนี่ตีมันเลย
<laughs> ตบความเลย ราคาท่าตบ
ตีมันเลย
ราคาท่าตบ
เอาเหรอมานี่แน่ตบมันเลยนะเบลตบมัน
ราคาท่าตบ ตบ ตบหัวโยกเลยราคาท่า
ตบหัวโยกเลยนี่แน่เอาไปเป็นไงเล่า
ตบ เอา เรียบร้อย
อานาเบลฉันโหดปะล่ะโถ่เอ้ย
โอ้โห นี่มันไม่ใช่อาราเบลซะหน่อยราคาท่าบอกว่าเอามาอีกได้ไหมอยากตบอีกได้เลยเอาละครับตอนนี้เจ้าหมีกลับมาแก้แค้นแล้วนะครับราคาท่าบอกได้เลยฉันจะจัดการเองไปเลยราคาท่าเออ
ตบมันเจ้าหมีอย่าไปยอมเราเป็นหมีด้วยกันอย่าไปยอมมันเร็ว
ตบไปหนึ่งทีโอ้โห
เดินเดินหนีทำไมอ่ะแกไอหมีไอหมีตาเหลือกแกแกสู้มันดิโอ้ยเป็นเอา
นี่ตบไปสองที อ๋อ ว้าโอ้ย
มา
โอ้ยเอาแล้ว
ถึงมาฉันด้วยมาไอ้เจ๊เจ๊เจ๊ไอ้เจ๊
เอาแล้ว เซ เดี๋ยวเดี๋ยวแกไม่เกี่ยวเจ้าหมี
ไอ้เจ๊
แกไม่เกี่ยว
นี่แน่ช่วยมันช่วยมันเลยที่ที่น้องๆหมีนี่แน่นี่แน่ตายซะ
อุ้ยมุดเข้าไปมุดเข้าไปเอาโอ้โห โอ้โหลูกหมีกับหมีนะครับออกมาได้ไงเนี่ยโอ้โห
ฉันก็เป็นลูกหมีมาก่อนบอกไว้ก่อนเลย
เมื่อกี้นะครับราคาท่านะครับโดนระเบิดลูกหมีแล้วก็ตายไปเลยนะครับ
สมน้ำหน้า
โหดจริงๆอ๋อ
สมน้ำหน้า
เอาละตัวต่อมานั่นก็คือเจ้าแจ็คนั่นเอ
แจ็คเป็นคาร์บอยออก
ง
อ๋อ
หากินมุ่งหน้าขึ้นดอย
โอ้คนละแจ็คกันแล้วเจ้าหมี
มีเพื่อนว่าเป็นกากอย
นี่ไม่ใช่กากอยนี่มันกระต่ายต่างหากเราโอ้โห
แต่ก็เจอกาไต่ง่อยๆ
โอ้ยไม่ได้นะพลังมันอาจจะโหดก็ได้ดูไหนเคนลองเริ่มดูซิ
มันโหดอะไรแกหัดโกนหนวด
อ่า
อ้า
บ้างนี่กระต่ายง่อยบอกไว้ก่อนเลย
กระต่ายก็ <laughs> อ่า อ่าเริ่มเลย
เริ่มเล
เริ่มเลยดีไปเลย
ไปแล้ว
ย
กระต่ายกระต่ายอเมริกากับกระต่ายญี่ปุ่นสู้กันนี่บอกไว้ก่อนเลยนี่แหละ
มาแล้ว โอ้โห อุ้ย หมด berserk
วิ่งไปตีเลยดูกระต่ายกระต่ายบวชบ้าบ้าพลังกระต่ายสู้
หมด berserk ว้าว บาพลังเอาเอาโดนเตะ
กระต่ายบ้าข้างโดนเตะโดนหน้าเข้าไปโดนถีบโดนเตะโดน
โดนเตะเอา โดนเตะ โดน
คอเอียงเลย
ถีบโดนทุบนี่แน่
โดนเตะ
เออเตะเตะเลย
เตะเลยเตะ
โดนเตะ
เอาแล้วเตะเลยเอา
นี่แน่เตะก้น เข้าไปเลยนี่แน่นี่แน่นี่แน่
เอาเอาเรียบร้อยเอา
โอ้โห
นี่ตูดหมึกเหรอฮะ
อุ้ย
กระต่ายตูดหมึกนี่
berserk หมด berserk อีกแล้ว
วิ่งไป เร็วกระต่ายตูดหมึกกระต่ายตูดหมึกนี่แน่กระโดดถีบเลยนี่เนี่ยเรียบร้อย
berserk โอ้ยหมดแล้วอ้าว โอ้โห
เป็นไงดิไปหัวเลยกระต่ายหลอนเป็นไงฮะ
ได้ตีสิเจ้าหมีเอา
ไอคิดว่าแกเป็นนีโอไททัสหรือไงฮะดูหน้าหน้าสามร้อยอะสปาร์ตันเนี่ยดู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 นี่แน่นี่แน่
โอ้ สรุปนะครับรอบนี้โอ้ถีบซ้ำด้วยถีบซ้ำด้วย
นี่ ถีบมัน ถีบมันนี่แน่ถีบมันนี่กระต่ายฟันเหลือง
แจ็คเป็นฝ่ายชนะนะครับแจ็คว้า
เย้แจ็คเป็นคาร์บอยแจ
ว
สุยอดมาก
เป็นกระต่าย
ตัวต่อมานั่นก็คือคิงเกอร์นั่นเอง
คิงเกอร์ฉันนึกว่าฟิงเกอร์สิฟิงเกอร์ที่อร่อยอร่อยบอกไว้ก่อนเลย
มันคนละฟิงเกอร์เออตัวนี้นะครับคิงเกอร์ผู้เล่นคนแรกที่เข้ามาสู่โลกของเกมนะครับมาเจอกับ
นั่นมันขนม
โอ้ตัวนี้ปะล่ะนี่พยาบาลพยาบาลถุงถุงกระดาษบอกไว้ก่อนเลย
พยาบาลตัวนี้ เออจะฉีดยาแล้วนะฉันจะฉีดยา
ฉีดไปเลยไปเลยไปฉีดยา
ไปแล้ว ฟืบดีเป็นไงดูโอ้โหเล่น
นี่พยาบาลล้อสเก็ตด้วยนะบอกไว้ก่อนเลยโหดูเปลี่ยนสีได้ด้วยเปลี่ยนสีด้วยอีย่างเท่อย่างสวยเลยดูดิ
ล้อสเก็ตด้วยเป็นไง ด อุ้ย ถือเข็มฉีดยาแล้วดีเอา
อย่าอย่าอย่ามาฉีดยาฉันฉันกลัวเข็มอย่าอย่ามาฉีดยาฉัน
ฉีดมันเลยฉีดมันเลยฉีดมันฉีดมัน
เดี๋ยว ฉีดผิดคนแล้วพยาบาล อุ้ย
นี่แน่
ฉีดฉีดเป็นไงนี่แน่ฉีดไป
จิ้มนี่แน่ฉีดยารีบรีบรักษา
คิกเกอร์
รักษาอาการบ้านี่แน่ฉีดยา
คิกเกอร์โดนโอ้คิกเกอร์โดน
ฉีดมันเข้าไปเอ้าพยาบาลสีม่วงเท่งไงเลี่ยงเลยไง
อุ้ย เรียบร้อย โดนหมัดของคิงเกอร์ไปนะครับโอ้โห
โอ้โห หมัดคิงเกอร์ไม่น่าเชื่อไม่อาบน้ำมีแต่หมัดก็เพราะแกไม่ยอมอาบน้ำไงเลยมีแต่หมัด
เอาละครับอันนี้คือเคนร่างต้องคำสาปนะครับโอ้โหน่ากลัวมาเทียบกับตัวนี้คนละเรื่องกันเลยมาดูกันว่าเจ้าเคนร่างนี้กับร่างนี้ใครจะโหดกว่ากันนะครับ
ฮ่าฮ่า
ไม่รู้ฉันเชียร์ยมทูตไว้ก่อนเลยบอกไว้ก่อนเลย
อ่าไปเจอกับ โยมทูตเนี่ยนะโอ้โห
มันชื่ออะไรอะเจ้าต่อตอร์ปิโดตัวเนี้ย
เออฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะมาจาก Dark Deception น่ะ
ตรงนี้แล้วกันถ้าแฟนคลับคนไหนรู้ชื่อกรุณาพิมพ์บอกก็ได้เดี๋ยวมีจะได้เรียก
เออ เออแต่ว่านะมันเน้นตัวนี้ดีกว่าใช่จาก
ไอ้ฉันเป็นตัวนี้ฉันไม่ฉันไม่เอาฉันไม่ชอบตัวนั้นฉันชอบตัวนี้
ไหนลองดูไหมล่ะดวลกันหน่อย
ลองดูแล้วกันดวลกันเลยดีกว่ามาไม่พูดมาก
อ๋อลุยกันเล
เอาเลย
แล้วไปเลย
ย
นี่แน่ไปไป
ดีนะ
ตีมันตีมัน
มา
เอออย่าอย่ามาสิงฉันอย่ามาสิงฉันอย่ามาสิงฉันเดี๋ยวเจอร่างต้องกับสาบฉันก่อนเออ
มาแล้ว มาแล้วตีปุ๊บ
อะไร ต้องคำสาปอะไรแกมาแรงสาบบอกไว้ก่อนเลยหัวแบงสาบ
ตี อุ้ยเตะโอ้ยเตะกันแล้วเตะกันแล้วปุ๊บทุบ
นี่แน่ตะกุยมันตะกุยตะกุยมันสิตะกุยมันตะกุย
นี่แน่เอาไม้ทุบเอาไม้ทุบ
ฉันบอกให้แกขวนมันไม่ได้ให้ไปเกามันในบ้าเร็วขวนมัน
นี่นี่เป็นไงโอ้โหต่างคนต่างไม่ยอมนะครับตอนนี้
เร็ว เอานิ้วจิ้มลูกตาไปเลยเร็วเร็ว
เรียบร้อยโอ้โ
ไม่
โอ้
มันแพ้ได้ยังไงไม่
ห
ชนะสักที
มันแพ้ได้ยังไงไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม
อ่ะ
เอาละเราจะมาดูตัว pomni ร่างต้องคำสาปกันบ้างดีกว่าสุดหลอนมากๆเพื่อนๆว่าเป็นยังไงดูน่ากลัวไปโหเหมือนไม่พอใจเลย <laughs> เออเคนว่าไงเนี่ยร่าง pomni ร่างเนี้ย
ฉัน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 ว่านั้นหน้าตามันน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้อ่ะนะดูดิลิ้นก็ยาวฟันก็แหลมเออร่างธรรมดาน่ารักแล้วก็ดูดิอ้าอย่าทำฉันอย่าอย่าอย่าทำฉันอย่าทำฉันฉัน
โอ้โอ้ แต่ว่านะ เออคู่ต่อสู้ของมันดูโอ้
นี่ นี่แกมาสู้นี่ดีกว่าล่างนี้ดีกว่าเนี่ยผีจูโอนเนี่ยจูโอนล่างผีดิบเนี่ยดูดูดู
จะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปรักษาขาก่อนไหมขาพันแผล
อะไร ขาเป็นไรเนี่ยฮะ
ขาพันแผลไว้
ฮะ เหยียบตะปูไงฮะ
เออ นี่ ร่างนี้แบบหน้าทางน่าจะน่ากลัวนะเจ้าหมี
บอกไว้ก่อนเลยจูนร่างผีดิบฉันโหดนะเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยร่างเขาปลาดุกด้วย
ไหน ฉันอยากจะรู้จังว่าร่างนี้จะโหดไหมมา pomni จัดการมันเลยฟึบ
ไปเลยตะกุยเล็บมันเลยปาด
ลุยเล ย
ตี
หน้ามาดีแน่
ตี ปึ๊บ
นี่แน่ขวนหน้ามาดีแน่แปลงร่างเป็นสีแดงแล้วใส่ชุดแดงแรงฤทธิ์บอกไว้ก่อนเลย
ชึบ หุยเป็นร่างสีแดงแล้ว โอ้โห ตี
นี่แน่อ้าวแล้วโดนกิน
ปึ๊บเอา เป็นไง pomni หิว
ฮ่า
pomni หิว <laughs> เอาละครับครั้งนี้เนี่ยเราจะให้ The Amazing Digital Circus นะครับนี่มาดวลกับ Dark Deception ว้าวโห
ไหนไหนดูดิที่ฉันเชียร์พวกนี้บอกไว้ก่อนเลยฉันไม่เชียร์พวกแกเลยพวกติงตอง
ติดตกอะไรล่ะ
โอ้ ฝั่งฉันน่ะโหดนะนี่นี่ดูตัวละครที่ข้านำมาซะก่อนแต่ละตัวนี่เท่ๆทั้งนั้น
โหดอะไรดูได้ดิติงตองทั้งนั้นเลยไม่เห็นเท่เลยส่วนแกก็ตัวติงตองเหมือนกันอะติงตองมันหมดเลยแหละ
โอ้ มาดูกันนะครับว่าฝั่งหมีกับฝั่งเคนใครจะชนะนะครับพร้อมแล้วก็ลุยเลย
ตบมันเลยตบ
ลุยเล
มาแล
เคนออกไป้เลยนี่
ว
ยตบ
แน่กำจัด
มา
เลยนี่แน่
มันกระทืบ
ไป
นี่แน่
มันนี่แน่เรียบ้ร้อยเป็นไงล่ะ
แล้วไปแล วอ้าว
อ๋อ
เรียบร้อยอย่าให้ได้ตะลุมบอกไว้ก่อนหนึ่งหนึ่งไม่สู้แต่ลุมอะขอโบกเลยขนม
โอ้ ยฉัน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 จะแพ้ได้ไงเนี่ย
นี่ แล้วสเก็ตโชว์ด้วยก็แกมันอ่อนดอยไงฉันบอกไว้ก่อนเลยแกมันอ่อนดอยอะไรไอ้เจ้าฟันไอ้เจ้าฟันปลอมแกขนาดฟันยังปลอมเลยนี่แน่เขมือบไปเลยลูก
นี่ โอ้ ยโอ้ยโอ้ยแกอย่าตบฉันนะ
ตีมันเลยลูก
นี่เจ้าหมี
อย่า อย่า
เจ้าหมี
เอามือมันอะไร
อ้าช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยใครก็ได้ช่วยฉันที
ปิดคลิปให้หน่อยสิ
วันนี้นะชุลมุนมากบอกไว้ก่อนเลยปิดคลิปปิดปิดคลิปปิด
อ้าช่วยฉันด้วยอ้า
ปิดคลิปปิดไม่ต้องดูปิดคลิปปิดแล้วปิดแล้วไปดูพรุ่งนี้ไปไปดูพรุ่งนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้ดูเยอะๆไปแล้วหอมแก้มแฟนคลับหน่อยจบ